เริ่มได้
แหม เราบอกไม่เก่ง
พี่ได้แขนเนาะ
หลอกเราอะ
ไม่ติดจากพี่เต้มา
พี่เต้ชอบตบ
ติดจากพี่เต้มา ติดพี่เต้เนี่ยนี่ได้จากพี่เต้หมดเลยเนี่ย
ของก็แรงจริง
เฮ้ย
พี่ถ้าเปิดกระแดดตอนนี้กระแดดวิ่งไงเนี่ย
วิ่งวิ่ง
เข้ายากว่ะ
เนี่ย
โอ้โห
ไหนเงี้ย ไหนเงี้ย
ของมันแรง
ไหนไม่โฟกัสให้เราอะ
อุ้ย
ยังเรายัง
ลงพอดีเลย
ของจ้าของจ้า
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
พี่จะ
เฉียวเลย
เชียวเชียว แหม แหมท่าพี่เต้เลยเนี่ย คอมโบ
เฮ้ยเฮ้ยภูไม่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 
โอ้โห ท่ายากอ่ะ มันได้อะไรเงี้ย
ไม่น่านะ
ยากอ่ะ เล่นมัวเล่นมัว
ยากอ่ะ ไอ้น้องมาร์คหายไปเลยนะพี่เนาะ
อืม
โอ้ย รู้ทันอ่ะ
อีกลูกนึง
เปิดกระแส
พี่บ้านนอกเหมือนมันเครียดเลยเหมือนมันอยากวิ่งออกไป
มันอยู่นี่แหละ เดี๋ยวให้มันออกเลย
ไม่โดนไม่โดน
2 นาทีแล้ว พี่มาร์คด้วย พี่มาร์คเดี๋ยวพี่มาร์คในกล้องด้วย ได้ยินเสียงใช่ไหม
แต่เสียงหนูว่าเต็มเต็มเลยแหละ
อ้าว
ทุกคลิปอะ มีทุกคลิปอะเสียงมัน
เฉียวเฉียวเฉียว
ทำไมพี่หญิงไม่เอาเสียง
ต่อยกันแบบรัดกุมมากเลยอ่ะ
กูว่า
อ่ะ30 วิ
30 วิ ซูมเข้าไปสิพี่
ซื้อฮะ
อ่า
โอ้ยทัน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 
10 วิ10 วิ
10 วิสุดท้ายแล้วอ้าว
2 3 4 5 6 7
นี่เลยดีกว่า
8 9
หมดเวลา
จริงๆมันต้อง19 8นั่น